สวัสดีครับ วันนี้มาลองคิดช่วงเวลาของชีวิต เพราะมันเป็นเรื่องสำคัญที่เกิดขึ้นของเราทุกคนนะครับ แต่ละช่วงของชีวิตแบ่งง่ายๆเป็น 4 ส่วนหลักๆ คือ ช่วงวัยเด็ก วัยทำงาน วัยสร้างตัวและก็วัยเกษียณครับ แต่ละช่วงในชีวิตก็จะมีสิ่งที่เราต้องทำและเกิดขึ้นกับตัวเราต่างกันไปครับ จะเห็นว่าช่วงวัยเด็กและวัยเกษียณนั้นเป็นช่วงที่เราไม่มีรายได้ครับ และเมื่อเริ่มเข้าวัยทำงาน อาจมีรถคันแรก หรือบ้านคอนโด หลังแรก ส่วนที่ 3สำคัญที่สุดก็ว่าได้ เป็นช่วงสร้างตัว หลายคนอาจแต่งงาน มีบุตร เก็บออมเพื่อสร้างตัวสร้างครอบครัว ทั้งนี้ก็เพื่อจะได้เกษียณอย่างมีความสุขครับ มีคำถามอย่างนี้ครับ 1. จะเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ถ้าฉันไม่สามารถทำงานได้ถึงอายุ 60 ด้วยสาเหตุบางอย่าง เช่นทุพพลภาพ หรือป่วยด้วยโรคร้ายแรง 2. จะเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัว ถ้าฉันต้องจากไปก่อนเวลาอันควร 3. ฉันจะแน่ใจได้อย่างไรว่าลูกๆจะได้รับการศึกษาที่ดี 4. ฉันต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอสำหรับเกษียณ ไม่ว่าเราจะอยู่ช่วงไหนของชีวิตในขณะนี้ ถ้าเรามีเป้าหมาย มีการวางแผนที่ดี และลงมือทำช่วงเวลาของชีวิตนั้นก็จะเป็นจุดเริ่ม ให้ช่วงเวลาที่เหลือเป็นไปตามที่เราตั้งใจไว้ได้ครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก You Design Your Life ผลผลิตความสุขที่ก้าวไปสู่ความสำเร็จร่วมกัน ยินดีให้คำปรึกษาและวางแผนครับ สวัสดีครับ